สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ You say สวัสดี to everyone. สวัสดีค่ะ Today what you doing? Tell everyone.
Exercise.
Exercise. You say hi to everyone.
Hey,
Hi everyone.
hey, everyone.
Welcome
Welcome
to
to
my
my
channel.
shadow.
Channel, not shadow. <laughs> Mhm. <laughs> Today what you going to do? Work out?
Mommy,
Yeah?
hi.
Hi.
What out?
Work out. จะได้ยินเสียงปั่นผ้าแห้งหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าเราตื่นมาแต่เช้ามาปั่นผ้าแห้ง ได้สองตะกร้าแล้วเนาะเหลืออีกตะกร้าหนึ่งนะคะ ออกกำลังกายด้วยก็ได้งานด้วยนะ พอดีลูกเขาตื่นมา ก็เลยเอ่อหยุดออกกำลังกายเนาะ ไม่งั้นเขาก็จะอลวนอยู่อย่างเงี้ยนะคะ กวนเราอลวนอยู่อย่างเงี้ย You want to exercise?
One exercise.
Okay, you do it. Come on, do do it. You do exercise.
Okay,
Okay?
okay,
Okay. Okay.
okay.
Do exercise. Mm. Mm-hmm. Good exercise. Good exercise.
Okay.
Back up, back up.
Okay.
Back up, back up.
Mommy.
Mm-hmm.
<laughs>
Mm-hmm. โอ้ย Come on, back up. Low back up. Low back up. Okay.
Mommy?
Yeah.
Hi.
Hi. Okay.
Hmm.
ดูอย่างนี้ได้ต้นแขนนะคะ ได้หน้าท้องเนาะ เราต้องเกร็งหน้าท้องนะคะ เราอยากได้หน้าท้อง เราต้องเกร็งหน้าท้อง แล้วก็จะได้ต้นขานะคะ จะได้ก้นด้วยเนาะ ก็จะได้ต้นแขนเนี่ยค่ะ นะ ยืดออกไป นับ ไอ้ นับหนึ่งถึงห้าก็ได้นะคะ เริ่มต้น หรือนับถึงสิบก็ได้
Mommy?
เหยียดออกไปนะคะ
Mommy? Mommy?
เดี๋ยว
One.
one โอเค เราต้องเกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ ถ้าเราอยากได้หน้าท้องเนาะ เราอยากให้หน้าท้องแบบ มันเป็นร่อง มันเป็นซิกแพคอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเราไม่เกร็งหน้าท้องเราจะได้แบบถุง ถุงหิ้วพลาสติกนะคะ ที่มัดแบบกลมๆนะคะ นะ เราต้องเกร็งหน้าท้องเราด้วยนะทุกคน นะ แล้วขาของเราเนี่ยเราต้องประสานทับกันไว้นะคะ เวลาเรายืดออกไปเราต้องประสานทับกันไว้นะ เราอยากให้ต้นขาเรานะคะ ลดเนาะ ต้นแขนลดเกร็งออกไปตึงๆนะคะ ยืดออกไปตึงๆ หน้าท้องก็ต้องเกร็งนะคะ ก็ต้องเขม่าด้วย นับหนึ่งถึงสิบในใจนะคะ จะนับไวนับช้าเรื่องของคุณนะคะ ได้หน้าท้องแน่นอนค่ะ ได้ต้นแขนด้วย หน้าท้องต้นขาด้วยนะคะ ได้ก้นด้วยนะ ยังไงก็ไปแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าลูกเขานั่งเล่นอยู่ข้างๆเนาะ เดี๋ยวเราจะไปออกอีก สามสี่ ท่านะคะ นะ แล้วก็จะหยุดออกกำลังกายนะคะ ปิดเซตออกกำลังกายนะ ก็ท่าเดิมๆของเรานะคะ ท่าที่แบบว่า เอ่อ ไม่ทำให้เราเกร็งนะคะ ถ้าเมื่อไรที่เราเกร็งแล้ว เราทำท่านั้นไม่ได้ เราจะเลิกทำ แล้วเราจะไม่อยากออกกำลังกาย แล้วมันจะเจ็บตัวใช่เปล่า ท่าที่เราออกกำลังกายแล้วไม่เจ็บตัวนะคะ แล้วได้เหงื่อนะ แล้วไม่เกร็ง มันจะทำให้เราแบบอยากออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตาม